สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เล FC สุขุสุคนมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายปีกาดบ้านหนองน้ำเข้มอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกับแม่บุญร่วมคือเก่าล่ะครับพี่น้องแม่บุญร่วม เพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตครับมื้อนี้ เขาไปสอบถามแม่บุญร่วมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ แนะนำ
จ้าสวัสดีค่ะ แม่บุญร่วมจ้า บ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้า
มื้อนี้แม่จะมาฝากพี่น้องเฮาจะโคมแม่
มื้อนี้เอามาฝากสีโค้งงามๆเลยจ้า
สีโคมงามๆเนาะ
มีแต่เด็ดๆงามๆเลย
ครับมีแต่โตเด็ดๆเนาะแม่จัดมาเนาะ
จ้า
มาเบิ่
ราคาก็ถูก
ครับราคาเกษตรกรบ่แม่
ๆจ้า
ครับ มาเริ่มโคมนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดแม่
แม่เพิ่นนี่สูง137จ้า
137
37 38จ้ะ
ครับโอ้สูงดีเนาะ
จ้า
สูงเกลียวเดียวดีครับพี่น้อง สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่แม่
ท้องเราจะมีราคาท้องกับช้างอุดรจ้ะ
ช้างอุดรเนาะมีใบมีเอกสารบ่แม่
จ้า มีใบมีหลอดครบจ้ะ
ครับเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ นะช้างอุดรพับปักใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ช้างอุดรครับพี่น้อง ครับ แผ่นบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งด้านหลัง เพิ่นมือผสมครับพี่น้อง เพิ่นก็ผสมตั้งแต่วันที่9เดือน4 65ได้แล้ว4เดือนบ่แม่
จ้าได้แล้ว4 เดือนจ้ะ4 เดือนเก้าเมื่อกี้เนี่ยแหละวันที่9เมื่อกี้นี่
รับประกันท้องบ่แม่
รับประกันท้องค่ะ
รับประกันท้องครับพี่น้อง
เศร้าแล้วเรียบร้อย
อุดเศร้าแล้วครับพี่น้อง
เศร้าหมู่บ้านนี่เรียบร้อย
ครับ ครับงามๆครับพี่น้องสูงดีครับมีครับเบิ่งไทยครับ
รับประกันตำนี้
ครับรับประกันตำนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเบิ่งนมสีเต้าครับเบิ่งเล็บดี บ่มีตำหนิครับพี่น้อง เล็บสวยครับ ครับเบิ่ง ด้านหน้าครับ
หน้าก็สวยเขาเปิดดี
ครับเขาเปิดดีครับพี่น้อง มีขวัญสองทางครับพี่น้อง มีเอิกบักพร้าวใหญ่ครับมีอ่องคอ
จ้า
มีตาแต้มครับอ่องคอตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้อง ครับ ลูกเพิ่นนี่ เป็นสายพันธุ์ใดครับแม่
ลูกกลมจ้า
ลูกกรมปศุสัตว์เนาะ
จ้า
เพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกเพิ่นได้ประมาณ7 เดือนกว่าเนี่ยแหละจ้า
7 เดือนกว่าเนาะเป็นลูกที่ใดครับแม่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับพี่น้องลูกที่สองในท้องเนาะ
จ้า
ครับเบิ่งเงาหางดีครับเป็นลูกตัวแม่ครับ โอ้หน้าตาดีครับนี่ ครับ ทรงลูกได้ดีอยู่ครับพี่น้อง
จ้าส่งลูกดี
ครับมี ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับลูกสาวเพิ่นครับ
ขาเน่าเจือนเทือน
หู้ครับพี่น้อง
หูพร้อมทั้งขาเน่าทั้งโตเน่า
หู้ ครับขวัญสองทางมีอีกครับ เขา
งาม
สวย ท่าทางดีครับพี่น้อง
ทั้งแม่ทั้งลูกกันงาม
ครับเบิ่ง มีขวัญหาบเงินหาทองครับ
ทรงลูกดี
ครับเปิดราคาหลายปานใดโค
เปิดไว้99ค่ะ
99ครับพี่น้อง
ว่า เอา97ไป
เอา 97เนาะอ๋อลดให้เลยแม่นบ่แม่
ลดให้เยอะ ลดให้เลย
97,000 บาทเนาะ
97,000 บาทจ้ะ
ครับก็ต่อรองได้แม่นบ่แม่
จ้ะต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้อง 97,000 บาทเบอร์โทรเบอร์ใดแม่
จ้ะ 081
081
239
239
1645
1645ครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องแม่บุญร่วมจัดมาสูงหลายปานใดก็แม่
สูง137จ้ะ
สูง137ครับเงาหางใหญ่ดีหางสวยครับนมสีเต้าครับ
สูง137บวกอยู่ดอก
ครับมึงครับ อ่างโพนดีอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะอ้างดีโคนดี
อ่างดีใหญ่ดีอยู่ครับ
ให้ลูกสวยให้ลูกดีจ้ะ
ครับ ครับผม
งาม
ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมโคมที่สองครับพี่น้องโคมที่สองนี่เพิ่นมีซื้อบ่แม่
บ่มันไม่ได้มีสื่ออยู่
บ่ทันตั้งเนาะ
จ้า
ถ้าผู้ใดสนใจเอาไปก็จังไปตั้งเอาครับพี่น้อง เพิ่นเป็นสายใดแม่
สายพัฒนามาแล้วจ้ะ
สายพัฒนามาแล้วครับความสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
แม่นี่สูง136ค่ะ
136ครับโอ้อ่าง
36บวกคือกันนะจ้ะ
ครับ ท้องบักใหญ่ครับพี่น้องครับสูง136เนาะ
จ้ะ
ประกัน
ประกัน
ขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอก
บ่มีตำหนิจ้ะประกัน
ครับประกัน
กันตำหนิ
ครับการตำนี้ครับมาสุดนี่ครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับ ลูกเพิ่นนี่ เป็นสายใดแม่นี่
ลูกเพิ่นนั่นก็สายกลมคือกัน
สายกลมเนาะเป็นลูกตัวแม่เนาะ
จ้ะลูกกลม ลูกตัวแม่จ้ะ
ได้จักเดือนแล้วแม่นี่
ลูกมัน8 เดือนนี่แหละจ้ะ
น้องลูกที่ใดแล้วแม่นี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกเบิดเลยเมื่อนี้
กล้วยลูกแรกเบิดครับพี่น้องเอางกมาหาแม่เพิ่นสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่แม่
นี่แหละค่ะท้องละจ้ะตรวจท้องแล้วเรียบร้อยเศร้าแล้ว
กับ พ่อใดไว้ครับ
เก้าเจริญจ้ะ
ก้าวเจริญครับพี่น้องมีใบมีเอกสารเนาะ
จ้ะ
ครับพี่น้องครับ ครับนี่ก้าวเจริญครับมีใบมีเอกสารเบิดทุกตัวครับพี่น้องแม่เพิ่นจัดมา มีแต่เอาไปพัฒนาทุกตัวเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
ก้าวเจริญครับ
สายพัฒนาแล้วจ้ะ
ครับ เอาพัฒนาแล้วครับพี่น้องบิ๊กไอฟาร์มควายไทยครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งด้านหลังครับพี่น้อง ครับผสมตั้งแต่วันที่21เดือน1 65วันคลอดกับวันที่21เดือน12 65ครับพี่น้องได้ 6-7 เดือนแล้วครับ
เพิ่นว่ามันอัน ออกลูกมาได้เดือนหนึ่งเพิ่นกระทับหน้าลูกมันได้ 8 เดือน
ครับ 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 ลูกเพิ่นได้8 เดือน
ลูก8 เดือนกว่านิดๆออกมาได้เดือนบ่พออาทิตย์เพิ่นว่ามันกระทับโลดมันขึ้นเพราะว่า
อ๋อ เดือนกว่าๆบ่
เดือนกับอาทิตย์หนึงว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อครับไล่ๆกันเนาะ
แม่มันก็ขึ้นมันก็ทับเลย
แม่ ประกันท้องยีคือกันบ่แม่
ประกันท้องคือกันค่ะเศร้าแล้วเมื่อวานนี้กันหัวตาเศร้าเมื่อวานนี้กัน
ครับเอา ครับหมุนมาพี่เลยแม่ หมุนมาเลยครับเบิ้งด้านหน้าครับพี่น้อง ครับมีตาแต้มแม่นี่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวครับเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
เออครับตาแต้มดีครับแม่นี่เขาเป็นเขาขั้นซ้อนดีครับเขา
เขาก็เปิด จ้ะ
ตาแต้มดีครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำดีครับสูงดีครับแม่นี่ก็สูงเกลียวเดียวดีครับพี่น้อง
หาถึงสูงมาเลย
อ่างดีครับ แม่เพิ่นจัดมา เป็นตัวแม่เบิดครับ เป็นตัวแม่ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเปิดร้ายปานใดครับราคา
ตัวนี้ก็เปิดไว้97ด้วยกันจ้ะ
97ครับต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ต่อรองได้คือกันจ้ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้องเปิด แม่ลูก ครับ เปิด2ได้3ในทองครับ97 97,000 บาทครับ
จ้ะ
ครับมึงโอ้ครับ
ลูกเพิ่นขนาดลูกกลมได้นะคะมันนี่ถ้าลูกเก้าจะเลื่อนออกมาจังได
ครับ ครับ โอ้ยครับมึงยาวครับลูก
ขนาดลูกกลมอยู่ทั้งปานนี่
ทรงลูกดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ป้าเถอะ
เงาอาดลาดปานรถไฟ
ครับยาว ครับลูกสาวนี่
แม่กะเงาลูกกะเงา
ลูกสาวยาวอาลาดครับพี่น้องมีขวัญอีกครับ ครับเบิ่ง พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆครับเบิ่งเพื่อตัดสินใจอยากเอาไปเลี้ยงกันครับพี่น้องช่วงนี้ยากระไรอยู่ ครับเบิ่งโอ้ลูกงามครับพี่น้อง ครับสวยท่ายดีครับนมซีเต้าเงาหางใหญ่ดีครับ งกมาหาแม่เพิ่นกับเป้ยครับ
มันก็เลี้ยงหัวอาหารนี่แห้งปานสร้างหมดแล้วนี่
ครับ
อันนี้ขนาดกินแต่หญ้าซื่อๆ
ครับความสูงก็136นะแม่เนาะ
จ้า136บวกอยู่แต่ว่าเฮาว่า136
ครับ ครับ
โอเค 136พ่อ
เอา ตัวท้องแล้วเนาะ
ตรวจท้องอุลตราซาวด์แล้วเรียบร้อย
ครับ
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาครับพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงชมตัวจริงก็มาคอกแม่บุญร่วม
จ้าอยากส้มตัวกิ่งมาเลยค่ะบ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้า
บ้าน ครับ ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับอยู่หน้าคอกครับพี่น้องตัวต่อไปเลยครับ
จ้า
ครับมาชมโคมที่3ครับพี่น้อง แม่นี่ตั้งชื่อแล้วบ่แม่
แม่มณีจ้ะแม่นี่
แม่มณีครับพี่น้อง
จ้ะแม่มณีค่ะ
เป็นสายใดเราก่อเพิ่น
สายเพิ่นพัฒนามาแล้วค่ะ
สายพัฒนามาแล้วเนาะ
จ้ะแต่ว่าหูฟ้อนล่ำอยู่
อ๋อ
จักสิเป็นสายได้แต่ว่าหูฟ้อนล่ำจ้ะอันนี้ออกไปสายเพชรอุดร
อยากออกไปสายเพชรอุดรบ่แม่ เป็นหูฟอนล่ำครับพี่น้อง
จ้ะ
หูงอจักหน่อยครับพี่น้อง ครับความสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่สูง137จ้ะ
137ครับสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่แม่
ท้องยังไม่ทันได้ผสมค่ะ
โอ้ยังบ่ทันผสมเนาะลูกเพิ่น
จ้ะลูกเพิ่นน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ลูกเพิ่นนี่
เขาอยากได้ตัวใดเอาใส่เลยจ้ะส่งลูกดีป่านยังมักพอใดเอาใส่เลย
ครับจาก ครับมักพอใดก็เอาใส่เนาะเอาไปพัฒนาต่อครับพี่น้องครับเบิ่งเงาหางใหญ่
จ้ะ
ท้ายใหญ่นมสีเต้าครับพี่น้องบ่มีตำหนิเนาะ
ลูกสวยหนังหนาตาใหญ่แต่บ่มีตำหนิค่ะรับประกันตำหนิ
ครับ ครับ โอ้ยครับอ่างดีครับพี่น้องเป็นสีดอกเหล้าครับแม่เพิ่น มาเบิ่งลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดแม่นี่
ลูกนี่เป็นลูกเจ้าสั้นจ้ะ
ลูกเจ้าซันครับพี่น้องเป็นตัวแม่เนาะ
จ้ะ
เป็นตัวแม่มีใบมีเอกสารครับพี่น้อง
มีใบมีเอกสารครบค่ะ
ครับมาเบิ่งครับนี่
เงาอาลาดลูกก็ได้
ลูกเจ้าซันครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ลูกเจ้าซันควายยักษ์ครับพี่น้อง ครับมาเบื้องด้านหลังครับพี่น้อง วันเกิดเพิ่นวันที่19เดือน4 65ครับได้แล้ว3 เดือน
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะเกือบ4 เดือนแล้วละ
ครับปาด โอ้ยลูกเพิ่นไหม
ขวัญเบิ่งขวัญเด้อผลขวัญขวัญเงินขวัญทอง
ควน นะครับควนหาบเงินหาบทอง เกี่ยวซ้ายขวาบ่แม่
ค่ะเกี่ยวเข่าใส่กว่า
ครับโอ้ยพี่ด้านพี่ก็มีครับ
จ้ะ
โอ้ยงามครับพี่น้องย่าว่าเป็นรถไฟครับลูกสาวเพิ่นเป็นลูกที่ใดล่ะแม่เนี่ย
ลูกแรกค่ะมีแต่ลูกแรกเบิด
โอ้ยลูกแรกครับพี่น้องเบิ่งย่าวปานรถไฟลูก เจ้าซันครับพี่น้องเบิ่งหน้าครับ หน้าก็สวยเขาก็สวยครับมี ขวัญสองทางครับ
ขาเหี่ยวจนเลือด
ขาสวยครับขายาวดีครับ
ไว้3 เดือนกว่าขาเหี่ยวจนเลือด
เอ้ยครับพี่น้องเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้อง ครับงามงามหูดีครับ หูนี่ ลึงครับนี่ ครับ เขา ขวัญซ้ายขวาครับขวัญหาบเงินหาบทอง ครับ ถ่าย ลงถ่ายลูกเพิ่นก่อนครับพี่น้อง ถ่ายใหญ่นมซีเต้าครับพี่น้อง ครับงกมาหาแม่เพิ่นอีกครับเปิด หลายปันไดคมนี่แม่
แม่นี่เปิดอันโคมนี่เปิดไว้90ค่ะ
90เนาะ90,000 บาทเนาะ
จ้า
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้คือเก่า
ครับราคาเกษตรกรมันบ่แม่
จ้ามักพอได้เอาใส่เลยจ้า
ครับ ครับนี่เงาหางกระใหญ่นมซีเต้าครับพี่น้อง แม่นี่เป็นท้องว่างครับ
จ้าท้องบ้าง
ครับเบิ่งด้านหน้าก่อนครับ
พร้อมผสม
ด้านหน้ากระตาแต้มแจ้มจ้ำอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
จ้า
ครับตาแต้มแจ้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวโอ้บักพร้าวใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง ครับ
บนบอกข้าวใหญ่ปานยัง
สวยครับ เขา ขั้นซ้อนดีครับพี่น้อง
ขาใหญ่เด็บใหญ่
ครับ หูสวย ตาสวยตานกเป็ดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับตางามครับพี่น้องอ้างดีครับ หลังตรงครับแม่นี่หลังตรง มีขวัญอีกครับพี่น้องขวัญอยู่ด้านท้ายครับ ครับสวยครับแม่นี่ บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
081
081
239
239
1645
1645ครับ พี่น้องเบิงเล็บดีครับพี่น้องเล็บสวยแม่นี่ ยืนตรงดีท่าทางดีครับ ครับเบิง ครับอ๋อยังอีกโคมหนึ่งตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมอีก โคมหนึ่งครับพี่น้องโคมที่สี่ครับ แม่นี่ตั้งชื่อแล้วบ่แม่
อันนี้แม่มาจ้ะแม่บุญมา
แม่บุญมาครับพี่น้อง
จ้ะเพิ่นเอื้อนแม่บุญมาว่าซั่นก็เลยเอื้อนน้ำ
แม่บุญมานี่เราก่อมาแต่ทางไหนเนาะ
อันนี้เพิ่นว่าสายเพชรอุดรว่าซั่น
สายเพชรอุดรเนาะ
จ้ะ
เป็นโถฟอนล่ำจักหน่อยบ่แม่
จ้ะ
ครับ สายเพชรอุดรครับพี่น้องครับเนื้อหนัง
เจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อหนังดีครับ
เนื้อนางดี
ครับบางมีขวัญครับพี่น้อง ขวัญครับ
หนังดีหู้
ครับ ท้องแล้วบ่แม่นี่
ยังค่ะตัวนี้ก็ยังท่านได้ท้อง
ท้องว่างคือกันเนาะ
ท้องว่างคือกัน
ท้องว่างครับพี่น้อง
พร้อมผสมเอามักตัวใดเอาใส่เลยจ้ะ
พร้ อมผสมครับพี่น้องมักพอได้ก็จัดไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่
แม่นี่สูง134ค่ะ
สูง 134ครับพี่น้องถ่ายขาใหญ่เงาหางใหญ่
34บวก จ้ะสายเพชรอุดรขากันไง
ครับ ครับ ครับเบิ่งนมสีเต้างามๆเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ เบิ่งครับลำโตแม่เพิ่นเอาเบิ่งด้านหน้าก่อนครับ ด้านหน้ากะ ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับเขาเปิดดีครับพี่น้อง
เขาสวยค่ะ
ครับเขางามครับ สวยครับหัวโหนกหัวโน้นดีแม่นี่ครับ
จ้ะหน้าตางาม
ครับหน้าตาสวยครับเป็นตา
หน้าคม
ครับเบิ่ง
ตากะตานกเป็ด
ครับ คออ่องสองอ่องครับพี่น้อง
ข้อท้องขาวขากันไง
โอ้บอกเผาใหญ่ครับนี่ครับ
สายเพชรอุดรอกข้าวไงขาไง
ใส่ถุงเท้าขาวอย่างดีเลยครับพี่น้อง เล็บดีเล็บสวยครับพี่น้อง ครับ ครับมาชมลูกเพิ่นครับพี่น้อง ลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดแม่
ลูกบ้านๆค่ะลูกพ่อคุ้มสูง
ลูกบ้านๆเนาะพอผมฝูงใหญ่แม่นบ่แม่
จ้ะ
ได้จักเดือนแล้วลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นได้2 เดือนกว่า
ได้2 เดือนครับพี่น้องเพิ่นจะ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆครับลูกสาวเพิ่น ได้2 เดือนกว่าลูกที่ใดล่ะแม่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับมีขวัญ
ขาขาวจำพานนี่กัน
ครับมีขวัญอีกครับพี่น้อง
ควัน
ขวัญหาบเงินหาบทองอีกครับ มีแต่ขวัญครับพี่น้อง
วัน
ครับเบิ่ง
ถุงเงินถุงทองก็มี
ครับ ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับพี่น้อง ครับแม่เพิ่นเป็นท้องว่าง เปิดอยู่ที่เท่าใดแม่
เปิดอยู่ที่77จ้ะตัวนี้
77ครับพี่น้อง 70,000ต่อรองได้ครับพี่น้องมีรถรับส่งอีกคือเก่าเนาะแม่เนาะ
77,000ต่อรองได้จ้ะ จ้า
ครับโทรมาครับพี่น้องโทรมาหาแม่ บุญร่วมครับโยหนองน้ำเข้ม อยากมาเบิ่งมาชมตัวจริงก็มาเบิ่งครับพี่น้องมีแต่แม่สวยๆงามๆครับแม่เพิ่นจัดมางวดนี่สี่คมเนาะแม่เนาะ
จ้าที่โค้งงามเด็ดๆทั้งนั้น
ครับลูกตัวแม่เบิดเนาะ
จ้าลูกตัวแม่เบิด
ลูกตัวแม่ครับ
ถ้าตัวเงี้ยวๆสูงๆ
ครับ ครับ
สายพัฒนาไปพัฒนาได้เลยจ้า
ครับ จัดมาให้พี่น้องเฮา
ลงงามทุกตัว
เอาไปเลี้ยงเนาะแม่เนาะครับต่อรองได้ทุกตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับ แต่ละตัวก็จัดมาดีๆครับพี่น้อง สวยๆเลยแม่นี่ ครับ เขา
งาม
หน้างามเขาเปิดดีครับพี่น้อง
จ้าไปเลี้ยงกินยาจังน้อยในหลังเปเด็ดเจ็บ
ครับหลังตรงดีเนาะแม่เนาะ
จ้าหลังตรงดี
หลังตรงหลังสวยครับพี่น้อง
กล้วยเพิ่นมันเลี้ยงบ่สมบูรณ์ปานใด
ครับ ครับ
เฮามีหญ้าหลายๆไปใส่หญ้าบ่พอเดียนจะล้างเปว่ามันหมูพุ่นละบัดนี้
ครับ บอกเบอร์โทร
เพราะว่าสายนี่มันกินหญ้าดีอยู่แล้วสายเพชรอุดรหญ้านี่มีแต่ได้เกี่ยง
ครับ กินยาดีเนาะ
จ้า
ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
ค่ะ 081
081
239
239
1645จ้ะ
1645ครับ
มาอ่านโทรมาก็ได้มาส้มโตกิ่งก็ได้เลยที่บ้านหนองน้ำเข้มจ้ะตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้ะ
ครับมาเบิ่งมาชมเอา
มาบ่ถือจังไดก็โทรหาได้จ้า
ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับพี่น้อง แม่เพิ่นจัดรับประกันทุกตัวเนาะรับประกันตำห
จ้ารับประกันตำหนิทุกโตจ้า
นิทุกตัวครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ